สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อค้าข้าวหลามแจ้งความหลังนำรถไปจำนำ 20,000 พอจะไปเอารถคืนรถหายติดต่อไม่ได้วันที่ 25 สิงหาคมผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากพ่อค้าข้าวหลามรายหนึ่งชื่อนายดินอายุ 52 ปีอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีพร้อมกับนางวรัญญาอายุ 43 ปีซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์ได้เข้าแจ้งความกับสภ.ลานสักให้ดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวในข้อหายักยอกทรัพย์เนื่องจากทางด้านของนายดินได้นำรถยนต์ไปจำนำไว้แล้วจะไปเอารถคืนแล้วไม่คืนอยู่ระหว่างที่ทางเจ้าหน้าที่ร้อยเวรสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐานและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการนำรถยนต์ไปจำนำให้กับบุคคลหนึ่งซึ่งทางนายดินได้เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตัวเองได้นำรถยนต์ของนางวรัญญาซึ่งเป็นชื่อเจ้าของรถและเป็นญาติกันได้นำรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไฮลักซ์วีโก้สีเทาจังหวัดอุทัยธานีเพื่อนำมาบรรทุกให้ขายข้าวหลามต่อมานายดินได้เปิดเผยอีกว่าช่วงวันที่ 31 มีนาคม 2566 ตนเองไม่มีเงินไปจ่ายค่างวดรถจึงได้ติดต่อกับบุคคลดังกล่าวขอให้เอารถตนเองไปจำนำไว้ในราคา 20,000 บาทโดยบุคคลดังกล่าวได้ตกลงพร้อมโอนเงินมาให้ 17,000 บาทพร้อมกับเอาเงินมาให้ภายหลังอีก 3,000 บาทรวมเป็นเงิน 20,000 บาทโดยบุคคลดังกล่าวได้บอกกับนายดินว่ามีเงินเมื่อไหร่ก็มาเอาไปโดยไม่คิดดอกแต่อย่างใดตนเองก็ได้เชื่อใจและเชื่อมั่นต่อมาทางบุคคลดังกล่าวได้ติดต่อกลับมาในเดือนกรกฎาคม 2566 ทวงถามถึงเรื่องรถที่มาจำนำว่าจะมีเงินมาเอารถเมื่อไหร่นายดินจึงติดต่อไปว่ายังไม่มีเงินไปเอาเพราะยังหาเงินอยู่พร้อมกับยังติดหนี้ไฟแนนซ์อีกทางจนต่อมาวันที่ 17 สิงหาคมได้มีไฟแนนซ์มาทวงเงินค่าค้างชำระค่างวดดังกล่าว 3 เดือนกับนางวรัญญาซึ่งเป็นเจ้าของชื่อรถเป็นเงินจำนวน 26,000 บาทต่อมาทางด้านของนางวรัญญาก็ได้ไปหาเงินจ่ายค่างวดรถที่ค้างชำระจนหมดเหลือเพียงแต่ตัวรถที่นายดินนำไปจำนำยังไม่ได้คืนโดยทางนางวรัญญาพยายามติดต่อกับบุคคลดังกล่าวโดยจะนำเงินทั้งหมด 20,000 บาทไปจ่ายพร้อมกับตนเองจะให้ค่าเสียเวลากับบุคคลดังกล่าวอีก 5,000 บาทรวมเป็นเงิน 25,000 บาทแต่บุคคลดังกล่าวได้อ้างว่ารถไม่อยู่แล้วหลังจากนั้นนายดินกับนางวรัญญาก็ตกใจมากเนื่องจากได้ทราบข่าวว่ารถยนต์ของตนเองไม่อยู่แล้วจึงได้เข้าแจ้งความไว้เพื่อให้ดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวทั้งนี้นางวรัญญาซึ่งเป็นเจ้าของรถได้วิงวอนขอให้บุคคลดังกล่าวที่รับจำนำรถไปให้นำรถมาคืนด้วยเพราะตอนนี้ไม่มีรถบรรทุกข้าวหลามมาขายเนื่องจากต้องใช้รถจักรยานยนต์ซึ่งสร้างความลำบากมากแต่หากทางบุคคลดังกล่าวได้นำรถสภาพคงเดิมมาคืนตามที่ตกลงไว้ตนเองจะถอนแจ้งความพร้อมนำเงินที่ได้ติดค้างค่าจำนำรถให้กับบุคคลดังกล่าวเพื่อให้เรื่องจบไปขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ